การที่เราคิดว่าเราตั้งใจที่จะบวชนะบวชเพื่อ หาบุญหากุศลสร้างบุญสร้างกุศลให้พ่อให้แม่นะนะ เราจะทำอย่างไร หลวงตาจะพูดให้ฟัง พูดให้ฟัง แล้วโยมก็ลอง ญาติโยมทั้งหลายลองเก็บเอาไปคิดดูกับสิ่งที่โยมทำนะนะ โยมบวชลูกเนี่ยบวชให้ลูก แล้วก็ลูกที่บวชให้พ่อให้แม่นั้น บวชสร้างบุญให้ให้พ่อให้แม่นะนะ ลองดู ว่ามันแตกต่างกันอย่างไร โยมแม่เขาป่วยอยู่ที่อุตรดิตถ์เนี่ย ป่วยมาหลายปีแล้วเป็นอัมพาต เราก็ไม่รู้จะช่วยพ่อช่วยแม่ได้ในลักษณะไหน ก็ถึงโบราณประเพณีที่เขาพากันทำมามา สิ่งที่ลูก ตอบแทนพระคุณพ่อแม่ได้ก็เห็นเขาบวชกันนั่นแหละเอาเขาว่าเป็น บวชกันบวชให้พ่อให้แม่ ก็เลยหนี หนี ออกบวช เพราะบวชได้สี่วันเท่านั้นแหละโยมแม่ก็เสีย โยมแม่ได้เสีย ต่อจากนั้นก็ ขวนขวายละหาแนวทาง ว่าเราจะทำยังไง จะทดแทนพระคุณพ่อแม่ได้ ทำยังไงเราถึงจะสร้างบุญสร้างกุศล ให้พ่อให้แม่ได้ ก็ดิ้นรนเข้าไปนู่นแหละวัดหินหมากเป้งของหลวงปู่เทศนู่น เข้าไป เข้าไปเพื่อคิดตรวจ แสวงหาบุญหากุศลให้พ่อให้แม่ แล้วท่านก็ส่งมาส่งหลวงตาเข้ามาส่งเข้ามาที่วัดหนองประพง ตั้งแต่ก้าวแรกเนี่ยที่เข้าไปอยู่วัดหนองประพง ช่วยครูบาอาจารย์ ช่วยหลวงพ่อเหลี่ยมช่วยคิด ช่วยกันคิดช่วยกันทำ ช่วยกันคิดกันทำ ถ้าญาติโยมเข้าไปในวัดหนองประพงแล้วนะ ใช่ ถ้าสังเกตจะเห็น ถ้าสังเกตที่วัดหนองประพงจะเห็น เดี๋ยวแต่ เข้าไปโผล่เข้าไปเห็นประตูเหล็ก เนี่ย เห็นประตูเหล็กที่ขวางประตูวัดหนองประพงอยู่นั่น นะน้องตายอยๆเลย ทำเพื่อเอา บุญเอากุศลให้พ่อให้แม่ ทำเพื่อเอาบุญกุศลให้พ่อให้แม่ พอก้าวเข้าไปถึงบริเวณป้ายพิพิธภัณฑ์ จะเห็นรู้ว่า เป็นโซ่ห้อยต้องแตงต้องแตงอยู่นั่น รอบพิพิธภัณฑ์อยู่นั่นนั่น นั่นคือ เอาบุญให้พ่อให้แม่ กอบโกยให้บุญให้พ่อให้แม่ แล้วเข้าไปถึงเจดีย์ ใหญ่ของวัดนาพงไปเห็นกรอบประตูเหล็ก ประตูสแตนเลส ที่ ที่เจดีย์นั่นแหละ คือกอบโกยเอาบุญกุศลให้พ่อให้แม่ตัวเองไม่เอา ถ้าเข้าไปข้างในภายในวัดหนองประพง จะไปเห็นศาลาหลังมหึมา นั่นหลังนั้นนี่ ทั้งออกแบบเอง ช่วยกันคิดช่วยกันทำกับหลวงพ่อเหลี่ยม นั่นคือการกอบโกยเอาบุญกุศลให้พ่อให้แม่ ถ้าเข้าไปเห็นในเฟซบุ๊กเห็นหลวงตายอยอนั่น รับประเคนอาหาร อยู่ตามลำพังคนเดียว แก่ขนาดนี้แล้ว รับประเคนอาหาร สี่ห้าร้อยหม้อห้าร้อยกะละมังนั่นคือการกอบโกยเอาบุญกุศลให้พ่อให้แม่ ตัวเองไม่เอา ตัวเองไม่เอา ตัวเองจะทำ เพื่ออะไรไม่เอาคุณงามความดีทั้งหลายไม่เอา จะทำเพื่อขับไล่ความชั่ว ขับไล่กิเลสตัณหาออกจากใจให้ได้ ไม่นี่ เมื่อบวชเข้ามาแล้วเนี่ยมันก็แล้วแต่คนเหมือนกัน ถ้าพวกหูหนวกตาบอดเนี่ยนะ จะไม่มีความสามารถ ที่จะหาบุญหากุศลให้พ่อให้แม่ได้ถึงบวชจนแก่ตาย บวชจนแก่ตาย เพราะอะไร เพราะบวชเข้ามาแล้วอีตอนเล็กๆน้อยๆนี่ภาษาน้อยๆเนี่ยนะ ดีดิฉลาด รู้จักช่วยกันคิดรู้จักช่วยกันทำ รู้จักปรึกษาหารือกันว่าเราจะทำอะไรดี เพราะภาษามากขึ้นเรื่อยยิ่งโง่มากขึ้นเรื่อย มีแต่หลบหลีกหลีกเลี่ยง มีข้ออ้างข้อแม้ข้อต่อรอง บวชมาจนยี่สิบพรรษาแล้วเนี่ยอ่า นี่จะย่อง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 แอบเอาบาตรมาตั้งอาศัยกินกับหมู ไม่มี ไม่มีใครที่จะยอมรับภาระครูบาอาจารย์ นี่ละ จะหาบุญหากุศลให้พ่อให้แม่ได้อย่างไร เห็นไหม ลองพิจารณาดูเอา ลองพิจารณาดู ทุกอย่างละถ้าเข้าไปในป่าพงไปเห็นภาพแล้วนะ พอระลึกถึงพ่อถึงแม่บุญกุศลมันก็ถึงแล้ว ถึงพ่อถึงแม่แล้ว ที่นั่งญาติโยมใน ในโรงครัวนะ โยมนั่งกันอยู่นะ ก็หลวงตาแล้วทำให้นั่ง นะ ทำให้นั่ง ศาลาอย่างหลังอย่างใหญ่โยมก็ให้ได้นั่ง โยมก็ได้อาศัย ครูบาอาจารย์ก็ได้นั่งเทศเนี่ย นั่งแสดงธรรมกันมา ก็ดูดูมาอยู่เลยสามสิบกว่าปีที่ผ่านมานี่ เห็นอยู่นะ บวชมาหาบุญหากุศลให้พ่อให้แม่นะ ทำอย่างนี้เนี่ย มันพอจะใช้ได้ไหม เออคุณตาคุณยายลองพิจารณาดูนะ เออ เอาคำพูดของหลวงตาเนี่ยไปพิจารณาดู ในการบวชให้พ่อให้แม่นะ บวชให้พ่อให้แม่ บวชมาแล้วไม่เคยทำให้ญาติพี่น้องเดือดร้อน ไม่เคยเบียดเบียนญาติพี่น้อง ไม่ทำให้เขาเดือดร้อนเลยแล้วออกบวชแล้ว มันพิจารณาดูจะมันต่างกันไหม ยุคนี้สมัยนี้บวชมาเนี่ยนะ ไม่พ้นจากอกพ่ออกแม่นะ ไม่พ้น อย่าง มันจะเป็นบุญเป็นกุศลขึ้นมาได้ด้วยวิธีไหน มันก็ต้องทุ่มเททั้งกาย ทั้งกายก็เสียสละแต่ทางกาย ทางใจก็ต้องเสียสละทางทางใจ พอใจจะทำบ้างไม่พอใจจะทำบ้างมันก็ต้องบังคับ ควบคุม นี่ หลวงพ่อเหลี่ยมท่านเตือนอยู่เรื่อยๆ จะว่าเตือนก็ไม่ใช่ท่านก็แนะนำบอกสอนเนี่ยแหละเรื่องของการภาวนาเนี่ยนะทำไปแล้วอย่าผูกพัน อย่าผูกพัน อย่าผูกพันมันอย่าสำคัญตัวสำคัญตน พลิกความคิดทำไมให้คิดที่ว่า สิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่เราทำขึ้นมาได้เนี่ยเพราะโยมเขา เออ โยมเขาให้เราทำ ทำให้เขา ทำให้ช่วยเหลือญาติโยมให้เขา สำเร็จตามความประสงค์ของเขา ไอ้เรื่องสร้างวัดวาอาวาส ศาลาอันใหญ่โตเนี่ยไม่อยากจะคุยหรอก แล้วก็ไม่อยากจะทำ เพราะอะไร ทำไปแล้วสงสารผู้ที่อยู่นะนะผู้ที่เฝ้านะนะ ไปสร้างเขาไว้ที่ภูสิงห์อำเภอภูสิงห์นี่เมื่อคือมาตั้งใหญ่ อยู่องค์เดียว อยู่องค์เดียว พระที่อยู่นั่นก็เป็นมหานะเป็นพระปรริญญานะ เป็นพระผู้ใหญ่นะ ท่านก็ไม่มีความสามารถที่จะมากอบโกยสร้างลูกพระลูกเณรของท่านขึ้นมาได้ ไม่มีความสามารถที่จะชักจูงญาติโยม ให้เข้ามาใส่ใจหรือเข้ามาสนใจ หลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนาได้ ไม่มีความสามารถที่จะทำได้และไม่คิดอยากจะสร้างไอ้เรื่องของวัดวาอาวาสไม่อยากจะสร้างเพื่อทำเพื่อญาติเพื่อโยม ไม่ เพราะอะไร มันไม่ค่อยได้ประโยชน์เลย ทุ่มเททำลงไปทำลงไปเนี่ยนะใช่ไหม ทำลงไป ไม่ได้อะไรเพราะเราไม่ต้องการอะไร บุญกุศลอะไรเราไม่เอา เราต้องการกอบโกยเอาบุญเอากุศล ให้พ่อให้แม่เนี่ยเรื่องของมันเป็นอย่างนั้น ทำเป็นมันเป็นอย่างนั้น สิ่งที่เราได้ สิ่งที่เราได้ เขาไปวัดหนองประพงนะ พระครูบาน้อย ครูบาใหม่มันอยู่ด้วย ครูบาอาจารย์เขาก็ประกาศละ เจ้าอาวาสสำนักสาขาทั้งหลาย ให้ออกไปรับอันนั้นหลอกอันรับอันนี้ จะถามว่าหลวงตาได้อะไรบ้างมา หลวงตาไม่ได้เป็นสาขาได้อะไรบ้างมา บอก ได้ ได้ก็บอกเขาว่าได้ คือได้ คำพูด ดูหมิ่นดูแคลนเหยียบหยามถากถางประนามหยามหมิ่น อยู่ประคองมาเนี่ยได้เท่านี้ ได้เท่านี้ ก็ถือว่าเป็นความพอใจแล้วในสิ่งที่ได้ได้ได้ยินได้ฟัง ถึงจะมันเป็นคำที่ว่า ดูแล้ว อาจจะว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่หลวงตาคิดว่าดีมาก เป็นคำพูดที่ดีมาก ประเสริฐมากเลย มันเป็นพลัง มันเป็น คำพูดที่ประนามหยามหมิ่น เป็นเชื้อ เป็นเชื้อที่เติมพลัง ให้หลวงตาได้บากบั่น ทำความภาคความเพียร อยู่มาได้จนถึงวันนี้เพราะคำพูดแบบนี้แหละ คำพูดที่ว่าประนามหยามหมิ่น ที่อยู่มาได้ทุกวันนี้เพราะคำพูดอันนี้ ไม่ใช่เพราะว่าบุญกุศลอะไรเท่าไหร่หรอกไม่เอาบุญกุศลไม่เอา ถึงบอกว่าทำไปนั่นเพื่ออะไร เพื่อที่จะขับไล่ความชั่ว ขับไล่กิเลสตัณหาออกจากใจของตัวเองเท่านั้น จุดประสงค์ แต่กิริยาการกระทำนั้นถ้าเป็นบุญเป็นกุศลอยู่บ้างเคยพูดกับหลวงพ่อเหลี่ยมดู ถ้าการกระทำของผมเนี่ยช่วยเหลือครูบาอาจารย์ถ้ามันเป็นบุญบุญกุศล ก็ผมขอโอน ให้พ่อให้แม่ทั้งหมดผมไม่เอา ชาตินี้ในการบวชของผมนี่ผมไม่เอาอะไรเลย